สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้อยู่ที่รีสอร์ทนะครับแล้วก็ พอผมมาพักรีสอร์ทได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับฝนตกนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนะครับ เนี่ยครับฝนตกนะครับทุกคนครับ โอ้ ตกเยอะเลยนะครับ ผมก็เอามอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เจ้าของรีสอร์ทให้มาจอดได้นะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่รีสอร์ทนะครับฝนมันตกนะฮะ อุ้ยหนาวนะครับทุกคนนะครับหนาวเลย โอ้ นะครับ ฝนตกนะ ก็งานที่ วัดเขาคูบานะครับก็คงไม่น่าจะได้ไป นะครับ นี่นะครับฝนตกเยอะเลย โอ้โห คือวันนี้นะครับตกไปเลยครับแต่ว่าพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้ลิเก อ่ารุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีก็อย่าตกมานะครับ นะคือวันนี้คือมันมันยังไม่ถึงงานนะครับ ก็ให้ให้ตกไปก่อนนะครับใช่ไหมทุกคน นะครับพรุ่งนี้เนี่ยโอ้โหถ้าตกแบบนี้ผมว่าลำบากเลยนะ นะครับ จริงๆนะ เอฟ ซี พรุ่งนี้ถ้าพอฝนตกแบบนี้ ครับเสียงฝนตกนะครับ ก็ดีนะครับผมเอามอไซค์มาจอดเอาไว้ข้างๆข้างหน้าห้องนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงที่ลงรถอ่ะรถรถยนต์อ่ะนะครับมัน มันจอดเต็มเลยนะครับผมไม่มีที่จอดรถนะนะครับ ก็ยังดีที่เราเอ่อเจ้าของรีสอร์ทเขายังให้เอามาจอดข้างในได้นะครับ ฝนตกแม่งสาด หนาวเลยครับทุกคนครับหนาวเลยนะครับ โอ้ นี่ครับผมก็เดินออกมาข้างนอกนะครับ ก็มาดูฝนครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นนะครับเคยเห็นนะฮะแต่ว่า อยู่ข้างในห้องอ่ะเราได้ยินเสียง น้ำมันไหลเนาะนะครับเรามาดูข้างนอกก็โอ้โห เจิ่งเลยนะครับทุกคนนะฮะ นี่ครับฝนตกลงมา ดีนะครับแมงกะบี้ก็หารีสอร์ทนะครับได้ทันก่อนที่ ฝนมันจะตกนะครับ ไม่อยากจะนึกสภาพตอนที่แบบผมกำลังหารีสอร์ทอยู่แล้วฝนตกเนาะโอ้โหคงจะลำบากน่าดู นะครับแต่ก็โอเคแหละเราอยู่ในห้องแล้ว เอ่อเดี๋ยวผมดูอีกสักพักนึงนะครับหมายถึงว่าดูก่อนว่า ประมาณ สองทุ่มสามทุ่มนะครับดูที่ว่าฝนมันจะหยุดตกไหม ถ้าหยุดตกแล้วมันไม่มีอะไรเนี่ยก็ น่าจะได้ไปที่งานนะครับไปเก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ดูช่วงคืนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังตกแบบพรำๆอยู่นะครับ อ่าผมเองก็คงจะได้อยู่ที่ห้องนะครับคงคงจะไม่ได้ไปนะ นะครับ อืม เดี๋ยวดูฝนตกนะครับ ดูฝนตกนะครับอุ้ยลมมันพัดนะครับหนาวฮะ นี่นะครับถ้าอยู่ในห้องไม่เป็นไรหรอกเนาะนะครับเราก็มาเก็บ ภาพบรรยากาศนะครับที่ฝนกำลังตกนะฮะ นี่ครับสังเกตนะครับลมก็พัดนะครับ รีสอร์ทที่เนี่ยนะครับเขาเขาก็มีหลังคานะเนี่ยหลังคาชายคาข้างนอกนะ นะครับแต่ว่ามันมันไม่ใช่แบบเป็นหลังใครหลังมันนะครับมันจะเป็นเหมือนห้องแถว นะครับรีสอร์ทที่นี่ทำเหมือนเป็นห้องแถวนะครับ ก็คือละห้าร้อยก็ถือว่าราคาสูงอยู่นะ นะครับแต่ก็ต้องแต่ก็ต้องอยู่ครับเพราะว่าเรามาแล้วเนี่ย มันก็ถูกสุดแล้วนะห้าร้อยนะนะครับไม่มีไม่มีถูกกว่านี้แล้วนะครับ หรืออาจจะมีแต่เราไม่รู้เราก็หาใน Google Map นะครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ นี่นะทุกคนครับ บรรยากาศน่านอนน่านอนนะวันนี้นะครับ ก็แมงกะบี้นะครับก็ทำคลิปลงช่องผีเสื้อเนาะ นะครับ คือเราก็ต้องมีคลิปให้ให้ เอฟ ซี ดูนะครับ คือต้องขยันทำคลิปอะนะครับ คลิปมันอาจจะได้ไม่เยอะหรอกแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็คือให้วันวันหนึ่งเรามี จำนวนยอดคลิปเยอะๆนะครับอ่า ก็จะได้ทำเงินเหรียญได้นะครับเพราะว่าช่องเล็ก ช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับก็ผู้ติดตามน้อยครับแค่สี่หมื่นเองนะครับไม่เหมือนช่องใหญ่แมงกะบี้นะครับ สองแสนกว่าเนาะ นะครับ ก็คือเราก็ต้องทำช่องเล็กไปก่อนเพราะว่าช่องใหญ่เราถูกปิดสร้างรายได้ มันไม่มีเงินได้จากตรงนั้นนะครับทุกคน เนี่ยครับผมก็นั่ง <laughs> นั่งดูสายฝนนะครับทุกคนนะครับ เอ่อที่บ้าน เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างครับฝนตกไหมครับ ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับฝนตกแล้ว ไม่เหลือครับเพราะว่าจากรีสอร์ท ไปวัดเขาคูบาเนี่ยห่างกันแค่กิโลกว่าเอง พื้นที่เดียวกันครับยังไงก็ตก ซึ่งผมได้ ถามแม่ค้าที่ขายยำลูกชิ้นน่ะ นะครับ เมื่อวานคนเยอะไหมแต่เขาบอกว่าเมื่อวานฝนตก นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมถามว่าคนเยอะไหมแต่ว่าเขาบอกฝนตกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าได้รู้สภาพอากาศ วันนี้ ไม่ไม่น่าตกเนาะ แต่ผมขอแล้วกัน เอฟ ซี นะ คือวันนี้ตกเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่ว่าพรุ่งนี้ ต้องขอบอกว่า อย่าตกเยอะนะหรือไม่ตกเลยก็ดี เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญเพราะเรามาถ่ายลิเก นะครับ คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีแล้วก็รับเชิญน้องนุ่นเนตรชนกนะครับพรุ่งนี้นะ ขอให้ เอ่อท้องฟ้าสดใสนะครับฝนไม่ตก ถ้าฝนตกผมว่าตกกลางวันไปเลยนะฮะตกกลางวันไปเลย กลางคืนจะได้ไม่ต้องตกนะครับ อืม ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี ขอฝนจะได้หรือเปล่าโอ้ลมก็พัด หนาวครับทุกคนนี่ครับ โอ้อย่างหนาวเลยนะครับ ท้องฟ้านะครับคลื่นคลื่นนะครับ โอ้ ก็คนมีรถยนต์ก็โอเคอะแต่ว่า นะครับถ้ามีมอเตอร์ไซค์อย่างเราเนี่ยก็ต้อง จอดอย่างเงี้ยนะครับทุกคน โอเคเนาะ นะครับคงต้องจอดก่อน เออ ก็เขาก็ ไปข้างนอกมั้งหรือว่าเขาจอดแล้วก็ไม่รู้นะอันนี้เป็นรถลูกค้านะครับ ไม่ใช่ รถของผมนะครับผมมีแค่มอเตอร์ไซค์มา นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานลานจอดรถนะครับ ลงรถก็จะมีอยู่ฝั่งโน้นจะมีหลังคา แต่ตรงนู้นจอดไปประมาณสี่กี่คัน หกคันนะครับก็เต็มหมดแล้ว นะครับก็เต็มหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ฝนสาดนะครับนี่ฝนสาด นะครับ บรรยากาศ เอฟ ซี ครับบอกเลยครับบรรยากาศน่านอนมากนะครับสงสัยวันนี้ไม่ได้ไปแน่ นะครับคิดคิดว่านะถ้าเกิดว่าผมมาสมมติว่าผมมาดูประมาณ อ่ะผมให้ประมาณสองทุ่มหรือสามทุ่มออกออกมาดูนะตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะครับ ประมาณสองทุ่มมาดูอีกรอบหนึ่งว่าฝนจะหยุดตกไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงเนาะ เอฟ ซี เนาะ นะครับรอบนี้คือเรามา ขาย เอฟ ซี ดูนะครับโอ้โหหนาวครับ คือบอกเลยว่า อยู่ในห้องดีที่สุดนะครับแต่ว่าเราต้องทำคลิปอะเนาะทุกคนนะครับ เราก็เป็นยูทูบเบอร์เราก็ต้องทำคลิป เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็สามารถถ่าย เก็บไว้ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนะครับที่ แยกเป็นซ้ายเป็นขวานะครับผมก็อยู่แบบนี้แหละนะครับ เอาผมอยู่ล็อกแรกนะครับอันนี้มันเป็นล็อกสอง โอ้ นี่ครับ ฝนตกลงมาก็เย็นเย็นนะครับ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมีต้นอันนี้ด้วยนะไอ อะไรนะ มะม่วงหาวมะนาวโหนะนี่นะครับ โอ้ เนี่ย เสียงฟ้านะครับ เสียงฟ้า โอเคครับเดี๋ยวผมกลับไปในห้องดีกว่านะครับทุกคนนะ ครับตอนนี้นะครับผมก็กลับเข้ามานั่งในห้องแล้วนะครับโอ้โหข้างนอกเมื่อกี้ หนาวเลยนะครับทุกคนนะมันเย็นครับ คือ เวลาที่ฝนตกอะนะครับน้ำฝนนี่เย็น เย็นจริงนะ นะครับ บวกกับเมื่อกี้ก็ลมก็พัด พอลมพัดแล้วก็ความรู้สึกเย็นทำให้หนาวเลยนะครับเนี่ย มาอยู่ในห้องรู้สึกอบอุ่นกว่านะ ไม่ใช่ว่าแอร์ไม่เย็นนะครับมันก็เย็นแหละแต่คราวนี้มันเย็นช้า นะครับไม่เป็นไร ดีกว่ามันไม่เย็นเลย นะครับ ก็เดี๋ยวดูคืนนี้ก่อนนะครับดูสภาพอากาศก่อน ถ้าฝนมันยังตกพรำๆน่ะผม ไม่ไป แต่ถ้าเกิดว่าฝนมันหยุดแล้วนะครับไม่มีตกแล้วน่ะเดี๋ยวจะไปถ่าย ภาพบรรยากาศมาให้ให้ เอฟ ซี ดูสักหนึ่งคลิปนะครับ หรืออาจจะไลฟ์สดก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องดูก่อน ดูสถานการณ์ก่อนนะครับทุกคนนะ นะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ถ้า ฝนหยุดตกก็อาจจะทั้งทำคลิปทั้งไลฟ์ได้แต่ถ้าเกิด ฝนยังตกเหมือนตอนนี้ก็คือยุติในการไปถ่ายในคืนนี้นะครับ ถ่ายคืนนี้มีอะไรบ้างครับก็มี ดนตรีนะวงดนตรีที่มาเล่น นะครับเป็นเวทีนะครับ อยู่ตรงลานวัดนะครับ ก็มีแค่วงดนตรีนะแล้วก็มีงานที่เขาตักไข่ปลามีทำบุญนะนะที่หล่อเทียน พรรษานะครับ ไฮไลท์ของงานนะนะที่อยู่ข้างในที่ผมไปถ่ายให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยคนคนก็จะน้อยอะนะ นะครับแต่ถ้าเกิดฝนไม่ตกเนี่ยคนก็จะมาเที่ยวเยอะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรไงงานประจำปี นะครับซึ่งมีห้าวัน วันนี้นะครับทางวัดเขาคูบานะครับ เขาได้จัดขึ้นเป็นวันที่สองนะครับ ซึ่งลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีแล้วก็น้องนุ่นมาเล่นพรุ่งนี้ อันนั้นคือคืนที่สามนะครับหลังจากที่ลิเกเล่นไปแล้วก็เหลืออีกสองวัน นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับแต่ว่าแมงกะบี้ไม่ไม่ได้อยู่ต่อนะก็คือเรา ถ่ายคืนวันที่สิบสองเสร็จเนี่ย วันที่วันที่สิบสามตอนเช้าเนี่ยต้องเดินทางไปแล้วครับ เดินทางไปแต่เช้าเลยนะนู่นเลยครับโคราชครับ ไปที่ วัดพระนอนใช่ไหมอำเภอสูงเนินใช่ไหมครับนั่นแหละครับ ต้องไป สแตนบายรอนะครับ มัน อ่า งานมันติดกันใช่ครับแต่ว่ามันอยู่คนละจังหวัด แต่ก็ถือว่า ห่างไกลกันอยู่นะครับทุกคน อ่าประมาณเท่าไหร่อ่ะโอ้เยอะอยู่นะครับที่ผมจับ จี พี เอส ดูก็หลายร้อยโลนะ นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ช่วงนี้เรามีโอกาสได้ถ่ายลิเกเราก็ถ่ายไปนะครับ เอ่อส่วนวันที่สิบห้านะครับผมไปที่นนทบุรีไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปทำเรื่องโรงทานให้เสร็จ นะครับ ก็จะตามอีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นวันที่สิบแปดนะที่ นครปฐมนะครับที่ตามคณะลิเกรุ่งฟ้าไปที่ นครปฐมสองวันใช่ไหมแล้วก็วันที่สิบแปด สิบเก้านี่คือสองวันแล้วก็มีวันที่ยี่สิบ นครปฐมอีกเช่นเดียวกันก็คือรับเชิญน้องนุ่นเนตรชนกนะครับ ผมก็จะไปรอท่าอยู่ที่นครปฐมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคือเราก็ตามตารางก่อน นะครับไล่ตามตารางก่อนก็คือวันนี้เราอยู่สระบุรีนะครับ อ่าพรุ่งนี้ก็อยู่สระบุรีอีกหนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้วันจริงครับวันนี้ผมมารอครับ อ่าวันที่สิบสามก็ไปโคราชนะครับ อ่าวันที่สิบสี่ก็คือกลับไปเพชรบูรณ์นะครับ อ่าโรงทานน่าจะจัดประมาณวันที่สิบหกนะ นะครับสิบหกกรกฎาคมนะครับผมแล้วก็ วันที่เอ่อสิบแปด นะครับสิบแปดก็คือถ่ายลิเกรุ่งฟ้านะครับ ที่ไม่ได้มีน้องนุ่นรับเชิญนะที่นครปฐมนะครับ ไม่มีรับเชิญผมก็ไปถ่ายครับ คือ ไม่เป็นไรครับคือผมมีโอกาสตามแล้วเนาะ นะครับมีโอกาสได้ตามไปแล้วนะครับก็คือ ต้อง ต้องตามให้ถึงที่สุด นะครับใช่ไหมครับ ผมก็เชื่อว่า เอฟ ซี รอดูไลฟ์สดผมดู คลิปผมอยู่นะครับถึงแม้ว่าช่องหลักนะครับ ช่องหลัก แมงกะบี้ฟิล์มจะถูกปิดสร้างรายได้แบบ ทำคลิปหรืออะไรไลฟ์สดหรืออะไรเนี่ยไม่มีไม่มีเงินเข้าไม่มีโฆษณา ก็ไม่เป็นไรครับคือตอนนี้คือผมพักช่องแมงกะบี้ไว้ก่อน คือผมก็ค่อยๆทยอยลบคลิปออกนะ ก็คือมันต้องลบทั้งหมดครับ คือล้างช่องไปเลยอะ ล้างช่องให้ ไม่มีสักคลิปเลยให้มันกลายเป็นศูนย์ชั่วโมงให้เราอะ ไปเก็บชั่วโมงใหม่ นั่นแหละครับเราถึงจะ ทำชั่วโมงใหม่แล้วเราก็ยื่นยื่นต่อ YouTube ว่าเรา ทำชั่วโมงใหม่ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะถ้าฝนยังตกอยู่ผมก็ไม่ไปถ้าเกิดว่าฝนหยุดตกแล้วก็จะไปถ่ายคลิป ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันดูภาพบรรยากาศเนาะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ